อู้ ใบหูทำไมใหญ่เท่านี้ฮะเอ้า
สวัสดีครับ อยู่กับครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม วันนี้
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พายักษ์น้อยมาทำอะไรครับคุณพ่อ
วันนี้เดินเดินดูอาการครับผมหลังจากที่ท้องอืดนะครับ ท้องอืด
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมยักษ์น้อย ผมก็ดีใจมากนะครับโอ้โห
ดีใจไหม
เฝ้ากันมากี่วันครับพ่อ
โอ้
เกือบอาทิตย์เนาะ อาทิตย์หนึ่ง
หกวันได้แล้วมั้งนี่
ใช่
อาปากสิดูลิ้นหน่อยสิอ๋อบนสูง บน กินน้ำหรือยังนี่
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
เออ กินยากินยา
เราก็เฝ้ามาตั้งแต่วันแรกนะครับผมก็จนมาถึงวันที่หกนะครับ
ใช่ครับ
หกวันนะครับผม
เอาเดินหน่อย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 
ก็ ยักษ์น้อยนี่เป็น
คอย
เป็นแรงตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมแต่ว่าสุพรรษานี่ จะเป็นเป็นหายๆนะครับยักษ์น้อยก็เหมือนกันนะครับ
คอย คางยังบวมๆอยู่ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอ
ก็
รอให้ปู่บุญธรรมแกมาเป่าให้ก่อน
เมื่อวานนะครับผม เมื่อวาน คุณพ่อตัดสินใจยังไงครับเมื่อวาน
เมื่อวานก็ตัดสินใจ สวนท้องเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่า
สวนอึออกมาครับผม
เพราะว่าท้องของเจ้ายักษ์น้อยนี่แบบ ใหญ่มากนะครับ
เขายังเบ่งไม่เป็นครับ
ท้องอืดนะครับผม
เบ่งยังไม่ค่อยเป็น
แบบเมื่อวานนี่ยักษ์น้อยอาการน่าเป็นห่วงมากนะครับ
เอากินแล้วกินได้กินเลย หอบคำใหญ่ เออหอบคำใหญ่เด้อ
กินได้กินเลย ตอนนี้ยักษ์น้อยนี่กินหญ้าดีเป็นปกติแล้วนะครับผม
ก็ดีขึ้นกว่าทุกวัน
ใช่ครับกินหญ้าดีแล้วครับแต่ว่า เรื่องมูลนี่จะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังส่งกลิ่นเหม็นอยู่นะครับผม
ต้องเป็นอาทิตย์นั่นแหละครับถึงจะหายปกติ
ต้องเฝ้าอีกเราดูอาการไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้นี่อาการดีขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี่แบบเหงาซึม แบบโอ้โหอาการน่าเป็นห่วงมากนะครับ
เอาถอยมาถอยมา
จนคุณพ่อตัดสินใจ
พอแล้วถอยมา
สวนเลยนะครับ
ถอยมาไม่ต้องเดินไกลเท่าไหร่เออกินกินกิน
จกเลยนะครับผม
กินเครือ เออฮอบ
เออกินเครือแล้ว
เออนี่แหละสมุนไพร
เครือสมุนไพรนะครับผม
เออดีดีดีกินกินกิน
เออยักษ์น้อย ยักษ์น้อยนี่
เออนั่นแหละ
ยักษ์น้อยตอนเป็นนี่จะไม่กินอะไรเลยนะครับผมไม่แตะเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่กินดีแล้วครับทั้งสุพรรษาทั้งยักษ์น้อยนะครับ
เริ่มหิวแล้วครับเริ่มหิวแล้ว
เราก็เฝ้ามากันตั้งหกวันนะครับผม
หกวันแล้ว
แทบจะไม่ได้นอนนะครับเมื่อวานคุณพ่อก็เฝ้านะครับตื่น
โอ้ เงียบได้ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องลุกมาดูตั้งเวลาด้วย
ใช่ครับตั้งเวลา ก็นอน
ไหนอะไรหายยังไม่นี่ก่อนแล้วมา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 หมุนมา
นอนสี่ทุ่มนะครับตั้งเที่ยงคืน
หมุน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 
ตีหนึ่งตีสองทุกเวลาเลยนะครับ
อ่าเดินเดินไปนิดนึงก็วนกลับได้แล้วครับเดินไม่ต้องเดินไกลวันนี้
ก็ยังไม่ได้อาบน้ำให้นะครับผม เพราะว่า
อาบยังไม่ได้ครับ
ช้างท้องอืดนี่จะไม่ให้อาบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ทางท้องถ่ายท้องท้องอืด ยังยังไม่อาบน้ำเร็วครับ
เพราะอะไรครับผม
เพราะว่า ตัวตัวช้างก็เย็นอยู่แล้วนะครับอาจจะทำให้ช็อก
ใช่ครับ เพราะว่าเขาหนาวนะครับเหมือนกับคนเป็น
อันนี้ใบหูกระดิกดีแล้วเฮ้า
เหมือนกับคนเป็นไข้นะครับ
อ่ะหมุนหมุนกลับคืนแล้วมาหมุนมา หมุน มา กลับคืนกลับคืน ไป
ไปยักษ์เรา โอ้โห ดีใจมากนะครับผมที่ ช้างของเราก็ เริ่มดีเป็นปกติแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี่ ใจตกเลยนะครับ เพราะว่าเราเคยเห็นมาหลายเคสนะครับผม ที่เป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ หวั่นอยู่นะครับ แต่ก็ผ่านมาได้นะครับผม
ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อเนาะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม
พี่ๆน้องๆทุกๆกำลังใจนะครับ โฮ้ย เอามา เราก็จะดูแล เด็กน้อยของเรานะครับเป็นอย่างดีครับมา มา มา เฝ้าดูแลนะครับ
เฝ้าแบบไม่ให้คลาดสายตาเลยนะครับนี่
ใช่ครับผม เอาหมุนมาหมุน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  ไหนโชว์เรี่ยวแรงโชว์พลังสิ มีพลังเยอะแค่ไหนมามา
วันนี้นี่
อ่าบนสูงโชว์ง่วงบนสูง บนสูงโชว์ง่วง
อาการ ปกตินะครับผม
สูงนู่นนู่นนู่นมองกล้องนู่นสูงสูงสูงนู่นมองกล้องสูง
<laughs>
สูง
เอ้ยเสียงออกแล้ว <laughs> เสียงออกแล้ว
เออ แสดงว่าล่าเริงแล้ว
ล่าเริงไม่ล่าเริงนะครับผมวันนี้นะครับเก็บมูลนะครับโยนดินใส่เฉยเลยนะครับ
เอา มามาทางนี้
วันนี้นี่ ยักษ์น้อยซ่าแล้วนะครับผมโยนดินใส่พี่ปาล์มนะครับโอ้โห
บ้านอยู่ทางนี้
เริ่มซ่าแล้วครับยักษ์น้อยโยนดินใส่พี่ปาล์มนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูสุพรรษาหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าสุพรรษาเดี๋ยวเราไปดูสุพรรษาหน่อยป้าเข้าบ้านก่อนมา
อ่ะเดี๋ยว วันนี้เราพาเดินเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า
มา ครับ
ยังไม่อยากเดินไกลนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูสุพรรษาด้วยอาการเป็นยังไงบ้างมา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 
เดี๋ยว พา ยักษ์น้อยเข้าบ้านนะครับแล้วก็
มา
ไปตามดูน้องสุพรรษากันต่อนะครับผม
ครับไปกันเลยครับยักษ์น้อยเอาวิ่งเร็ว
<laughs>
วิ่ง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  โอเค
อ่าเดี๋ยวเราไป ตามดู สุพรรษาต่อนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ต้นอ้อนะครับเรา ล่ามไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า เราเอาเต็นท์มา กางนอนกันตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเล่นนะครับเขาจะดึงเต็นท์ลง ต้นอ้อต้นอ้อนี่ไม่เป็นอะไรนะครับผมต้นอ้อ อาการก็สบายดีนะครับต้นอ้อ อันนี้ก็เป็นที่นอนนะครับที่พี่ปาล์มนอนเมื่อวานนะครับพี่ปาล์มจะนอนตรงนี้นะครับ นี่ พี่ปาล์มนอนตรงนี้นะครับ อ่ะอย่างน้อยเข้าที่เลย นี่ครับ คุณพ่อกับคุณแม่นะครับก็จะนอนในเต็นท์นะครับปกติ คุณพ่อกับคุณแม่จะเป็นคนเฝ้านะครับผม แต่ว่าเมื่อวานนี้อาการน่าเป็นห่วงนะครับก็เลย ผมก็เลยลงมาช่วยเฝ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมนอนตรงนี้นะครับผมนี่เปลนี้นะครับคุณพ่อ กับคุณแม่ก็นอนในเต็นท์นะครับนี่ผมนอนในเปลนี้นะครับ อ่ะพี่ฟิล์ม ไม่ให้ก่อนนะ <laughs> เปิดด้วย พี่ฟิล์มก็คุณพ่อก็เพิ่งไปรับมานะครับผมเมื่อตอนเย็นนะครับ เพราะว่า ให้มาช่วยดู น้องช้างนะครับ ให้มาช่วยดูสุพรรษาด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ก็น้องสุพรรษาป่วย อยู่ที่ไกลกันนะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ เป็นห่วงค่ะเมื่อวานก็โทรถาม
พี่ฟิล์มนี่จะ โทรถามนะครับผม ถึงดึกถึงดื่นนะครับก็โทรมานะครับสุพรรษาเป็นไงบ้างสุพรรษาเป็นไงบ้างนะครับ <laughs> ในถุงเพชร ถุงเพชรก็ป่วยเหมือนกันนะครับผมป่วยป่วยวันเดียวกันที่น้องช้างป่วยเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งออกจากโรงพยาบาลกันนะครับผมถุงเพชร โรงพยาบาลหมานะครับ <laughs> ถุงเพชร หายดีแล้วนะครับถุงเพชรโอ้โห พี่ฟิล์มก็ โทรถามอาการสุพรรษานะครับผมเกือบทั้งคืนเหมือนกันนะครับ ก็โทรนะครับ พ่อสุพรรษาเป็นไงบ้างนะครับผมโอ้โหพี่ฟิล์มก็ถามตลอดนะครับ เป็นไงครับคิดถึงน้องไหมครับผม
ก็ คิดถึงค่ะ
ทั้งคิดถึงทั้งเป็นห่วงนะครับ สุพรรษาก็ คิดถึงพี่ฟิล์มนะครับผม ทั้งป่วยแล้วก็คิดถึงพี่ฟิล์มด้วยนะครับเพราะว่าพี่ฟิล์มไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ โอ้โห สุพรรษาก็อาการดีขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ ยักษ์น้อยกับสุพรรษานี่ตอนเป็นก็เป็นพร้อมกันนะครับตอนอาการดีขึ้นก็ เหมือนกันนะครับผม อาจารย์หมอธรรมก็มาเป่าให้นะครับผมได้สองวันแล้วนะครับโอ้โห คุณยายก็มาอยู่นี่นะครับเพราะว่าโรงเรียนช่วงนี้ก็ ไม่ว่างนะครับ ยังไปสร้างความสัมพันธ์ กับพลายทองคำใช่ไหมพิม ใช่ไหม ยังไปสร้างความสัมพันธ์กับ พ่อพลายทองคำนะครับที่ ซื้อมาใหม่นะครับ คุณยาย หันหน้ามาหน่อยเร็ว <laughs> หันก้นให้พ่อพ่อแม่แม่เฉยเลย <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ โรงใหญ่นี่จะมีอยู่สี่เชือกนะครับผม แล้วก็ ล่ามช้างไว้ห่างๆกันนะครับเพราะว่า กลัวจะติดกันนะครับ
อืม
พี่ฟิล์มก็ทั้งคิดถึงทั้งเป็นห่วงนะครับ สุพรรษาก็คิดถึงมากนะครับผม สา พี่ฟิล์มก็กลับบ้านวันไหนครับพรุ่งนี้บ่หรือว่าวันนี้ตอนเย็น
กลับตอนเย็นค่ะ
พี่ฟิล์มก็มาหาน้องสุพรรษาแค่ชั่วคราวนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็มา
ยกขาไปไหน
มาตอนประมาณสี่โมงนะครับแล้วก็กลับตอนหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับคุณพ่อก็จะไปส่งนะครับ
เฮ้ยจะยกขาไปไหน
เพราะว่ามาหามาหาพอ สุพรรษาได้เจอหน้าหน่อยนะครับผม ธรรมดานะครับเพราะช้างเขาติดคนนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ให้น้องพักผ่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สุพรรษา บารมีด้วยนะครับผม นี่เราก็จะเฝ้าอีก คืนนึงนะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็เฝ้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาย